เหตุสี่ประการที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ พระสาวกรูปหนึ่งถามพระพุทธเจ้าว่า ในเมื่อพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีความเมตตา และยังทรงมีอิทธิฤทธิ์มาก ทำไมจึงยังไม่สามารถทำให้ทุกคนพ้นทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าตอบว่า ถึงแม้ตถาคตจะมีฤทธิ์มากเพียงใด แต่ก็มีสี่ประการที่ตถาคตไม่สามารถกระทำได้ หนึ่ง ตถาคตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ ใครสร้างกรรมเอาไว้คนนั้นต้องรับเอง เพราะไม่มีใครรับแทนได้ สอง ปัญญาให้กันไม่ได้ ต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิดปัญญาได้ สาม ความศิวิไลของธรรมะ ไม่สามารถสื่อทางภาษาได้ ความจริงแท้ในจักรวาล ต้องใช้การปฏิบัติหนทางเดียวเท่านั้น เพื่อพิสูจน์ความจริง สี่ คนที่ไม่มีวาสนาที่ดีกับตถาคต ธรรมะ จึงไม่สามารถเข้าถึงจิตใจเขาได้ ตถาคตจึงโปรดเขาไม่ได้ ฝนแม้จะตกทั่วฟ้า ก็ยังไม่เกิดประโยชน์กับต้นหญ้าที่ไร้ราก พระธรรมแม้จะกว้างใหญ่ไพศาล ก็ยากที่จะไปโปรดคนไร้ซึ่งวาสนา
ข้าพเจ้าขอกราบอนุโมทนาบุญในทุกบุญทุกกุศล ทุกบารมีธรรม ที่ได้บำเพ็ญมาด้วยดี ตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ทุกประการ และข้าพเจ้าขอแบ่งบุญกุศลของข้าพเจ้าที่ทำมาดีแล้ว ตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ ให้ทุกท่านด้วยทุกประการ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง